ฝึกฝืนเอาเด้อ ลูกๆทั้งหลายที่มาประพฤติปฏิบัติภาวนา การปฏิบัติภาวนาคือทำให้มีทำให้เกิด <coughs> ทุกอย่างนั่นแหละ ทำให้มีทำให้เกิดความหมาย การปฏิบัติภาวนา ให้มีความอดทนมากๆกว่าเดิม ให้มีความอดทนมากๆกว่าเดิม ความหมาย ให้มีสติมากๆกว่าเดิม ให้มีสมาธิมากๆกว่าเดิม อย่างที่พวกเรามาตั้งใจที่จะมาเนี่ยเรียกว่าสมาธิคือความตั้งใจมั่น สมาธิที่เป็นธรรมอย่างสิทธัตถะราชกุมารอุบัติเกิดขึ้น ยังมนุษย์โลกนี่ เราจะเป็นหนึ่งในโลก เราจะประเสริฐสุดในโลกซี่นิ้วเดียว ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสำหรับเรา อันนี้อยากให้เข้าใจว่านี่เป็นองค์สมาธิของปราชญ์ของบัณฑิต สมาธิคือความตั้งใจมั่น มั่นว่าจะทำสิ่งนี้ก็ต้องทำสิ่งนี้ให้มันสำเร็จ สมาธิของปราชญ์ของบัณฑิตเป็นสมาธิยิ่งใหญ่แบบนั้นนะ